นี้เป็นภาพที่เรากลับมาถือว่ากลับมาผู้ศรัทธาได้นะ
ครับผม
เรามองอนาคตยังไงเราตั้งเป้าไปยังไง
ก็ฝากพี่นะครับก็ 130ล่ามเดินถ้า
เออ ครับ
ผมก็อยากชิงบ้างครับ
อยากชิงบ้างเคยได้แชมป์ไหมที่ผ่านมา
ครับผม เคยเป็นแชมป์อ้อมน้อยครับ
อ่ะ
ครับ
เอาละครับก็ต้องถามประธานกลุ่มพลังใหม่ด้วยครับตกลง130มีโอกาสชิงไหมครับ
ท่านประธาน ท่านประธานมา
แล้ว ผมยังไม่รู้เลยว่าถ้าเขาไปดีต้องให้ชิงแน่นอนครับนะครับ
อ๋อครับผมครับผม
ถ้าร่างกายแบบนี้ถือว่า โชคดีนะวันนี้โชคดี
ครับถือว่ากลับมาเนี่ยถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหมครับไฟนี้
ก็
ครับผม
เดี๋ยวไปแล้ว
<laughs> ครับผม
ไฟนี้เลยครับผมว่าก็โอเคร่างกายถือว่าดีนะตั้งแต่ไปซ้อมอยู่ค่าย
อืม
ที่เป็นยิม
GBM เนี่ยถือว่าร่างกายก็ดีขึ้นมากๆเลย
ครับ
อืมครับผม
เมื่อก่อนซ้อมมาอยู่กับสอสมหมาย กายไม่ดีเลย วิ่งไปวิ่งมาขึ้นรถเมล์กลับ แล้วมวยสอสมหมายแบบเงี้ยนะครับ
ครับผมได้ฝากซ้อม
ฝากซ้อมทั้งหมด
ครับผม
แล้วก็ มีสองค่ายค่ายเฮยตีที่เด็ดอีกคนเพชรอูทองใช่ไหม
ก็
ครับผมใช่
ร่างกายเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับ
ครับเริ่ม
นะครับ
ไปอยู่กับเฮียตี
หลายๆคน แยกๆกันไปใช่ไหมฮะแยกๆกันไป
แยกกันซ้อมก่อน
ครับผม ครับผม
แล้วก็ไปที่เพชรสมหมายชกในรายการ20หมดดับลำปางนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
นั่นน่ะ
ครับผม
ฝากด้วยครับฝากเชียร์ครับ
ได้ครับผม
โอเคครับผม
ให้นายฝาก มวยไทยพลังใหม่หน่อยครับผมฝากแฟนมวยติดตามหน่อยฮะ
อ๋อก็ฝากด้วยครับมวยไทย พลังใหม่ก้าวแรกนะครับทีวีของผมจัด
ครับ
นะฮะ
ได้นัดนี้เป็นนัดที่6เลยครับ
ครับผม
โอ้โห
JKN 18 นะครับฝากรายการนี้ด้วยครับขอบคุณมากๆขอบคุณ
ครับผม ครับ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านประธานท่านประธานสวัสดีครับโอเคยินดีด้วยคุณแก้วครับผมครับ
ทักการหน่อยทักการทักภาพหนึ่งทักการสวยนะ ขอภาพเดียวหน่อยไหมภาพเดียวหน่อยไหม คนเลย เดียวเดียวพวกนี้อ่ะขอเดียวหน่อยอ่ะ โอเค
TVM หมดดับลำปางมาแล้วตอนนี้ครับ บอกเฮยตีช่วยดูแลด้วย อยู่กับเฮยตีสองลายนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะมีเมียเพชรอูทอง กับยอดกฤษดานะครับเฮียตีดูแลเลยเฮียตีนี่เอานักมวยอยู่จริงๆครับอยู่กับสอสมหมายมวยชกเก่งมากเลย3 ยก3 ยกพระเอกหมดยก4ยก5หมดครับ
แล้วไปอยู่เฮียตีเป็นไง
เฮียตี5 ยกครับอยู่กับเฮียตี5 ยก
ไม่ผมมีเหยื่อล่อ
ไม่เฮีย
มีเหยื่อล่อ
ตีให้5 ยกใช่ไหม
ใช่ใช่
พอกลับมาให้5 ยกนะ
ใช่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  ไปค่อยๆค่อยๆปรับเขา ให้เขาให้ความหวังเขาอ่ะพวกนี้ความหวังสำคัญที่สุด
เพราะว่า
หวังให้ความหวัง
อยู่กับผมมันอย่างว่ามวยนะครับมันอยู่ใกล้ความเจริญมากไป โลตัสเดอะมอลล์อะไรเย็นมันหายหมดเลย แล้ววิ่งวิ่งมาวิ่งไปยัน101นะครับขากลับขึ้นรถเมล์ฟรีกลับมาลงบางกะปิไม่วิ่งแล้วไงไม่วิ่งนะครับมวยเขาวิ่งนี่ไปอยู่กับเฮียตีดูดีเพชรทองสองไฟกลับทีนะครับ อาจจะเฮียตีปั้นเป็นมวยเอกได้นะ
ก็อย่างที่บอกแถวบ้านไม่แถวบ้านผมวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเยอะมีอะไรโทรรายงาน
ฝากไว้ด้วย <laughs> ดูอย่างนี้นะครับ กลับมาร่างกายดีแล้ววันนี้ร่างกายแบบเมื่อก่อนวันนี้ผมคิดว่าแพ้เพชรงามนะครับเพชรงามวันนี้ก็ชกได้ดีนะ
ดี
ชกได้ดีนะมันต้องชมเชยเขาเลยว่าวันนี้เขาชกได้ดีมากไม่ใช่ว่าผู้แพ้ชกไม่ดีก็ชกได้ดีนะถ้าจะแพ้ลูก
ชกดีคือ เขาเลื้อเวทีเฉย
หล่นเวทีนะน่าจะ
ไม่เขาเลื้อเวทีถ้าวันนี้เขาไม่เลื้อเวทีเราก็เหนื่อยใช่ไหมคือเขาหายไป8
ฝีมือเขาเนี่ย
เดือนประมาณ 8
ผมบอกแล้วว่าผมต้องจัดอีกแน่นอนเลยและต้องจัดเร็วๆนี้ด้วยเพชรงามนะครับเฮียตีเตรียมตัวมวยไว้เลย
ได้ครับ
ชกกับเพชรงาม
ได้ครับนี่ทางนี้ต้องขึ้นเลยเหมือนกัน
ขึ้นแน่นอนครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นรายการใหญ่เลย
ขึ้นแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับเมื่อเยอะ